เดี๋ยวสีก่อนเลยนะไปนะ
เป็นตามีบ่
โอ้บ้านมาเนาะเรียนครับ หลาย
โอ้ยสิมาใส่หม้องกล้องนี่เลยนะครับ เอาใส่
มันเป็นตาแดกหรอ ปลาบ่เหลือกเราใส่ให้ได้
<laughs> แจ๋ว
เดี๋ยวเหยื่อจม โอ้ปากเหยื่อจมมาปิด เซ็ง
นี่ <laughs> ปะมา
ปะมันปะต้องลงแหละ
ไปครับผม
เคลียร์อยู่ดีๆเหรอ
ไปครับนี่ครับเซียนครับผม <laughs> เบิ่งครับ เนี่ยก็ย่างใส่ตูดแน่นะครับ โอ้ใส่ห้างกันเถอะ อยากได้บ่อยากได้บ่ป่ามาพี่
เดี๋ยวจะ ใส่กระโดไหม
อยากได้ชะโด ที่ไปหาน้ำใส่ล่ะชะโด ครับเบิ่งครับเบิ่งเซียนเขาใส่ครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อขี้ไก่เดือนนะครับ โชว์ดิโชว์โชว์เหยื่อดิ โอ้ดิ้นครับดิ้นครับ โอ้พันครับ <coughs> นี่ครับเซียนครับเซียนกางเกงขาดนะครับนะ เห็นแต่ใครนะครับ
โทษ
เส้นเสือครับเส้นเสือครับนี่ <laughs> เส้นเสือครับนี่ นี่ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ อ่าก็ หก ก็เกือบหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ ครับถ้าไปรุ่นกันย้ำมื้อแลงนะครับเนาะต่อกัน ยามย้ำมื้อแลงนะครับไป
นี่ครับ
นะครับผม กับ เสียนายก่อนครับ
เฮ้ยดึงว่ะดึงว่ะ
ดึงนะครับล้างนี่นะครับอ่าขอไปซุปเบิ่งไกลๆนะครับว่ามันจะถือบ่เนาะ แต่บ่ติงนะครับเนาะ อุ้ยถึกถึก ถึกบ่ มันคือดึงสั่นวะ ถึกบ่
บ่ถือบ่ถือ
อ๋อบ่ถึกนะครับเนาะ โอ้ยเยียงเดือ
ไม่อยากให้มันดึงหันเลยว่ะมันที่บ่กินว่ะ
เกี่ยวขึ้นอีกก็ได้คันบ่ใหญ่มันนอน โอเคนะครับหลังแรก ก็ดึงนะครับ มาครับขึ้นโอ้โหทางไหม อื้อ มันก็เป็นหนองสะพานนะครับ
ตั้งเลย มองให้นายตบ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 แท้ยังบ่ตบดอกนายสิแบก
ไปตามหลังต่อไปครับผม
มันน่าเสียนั่น
โอ้ลมลมก็แห้งนะครับเนาะ ลมโคตรแห้งเลยครับฝนสิตกครับ แห้งเกินครับท่านผู้ชม
อืมเนาะ
โอ้โหลมลมแห้งครับผม มาเบิ่งครับหลังแรกเฮ้ยโป่งโป่ง
โอ้ข้างเนาะ
งออีกแล้วนะครับเนาะ หลังนี่ เบิ่งไงอยู่บ่ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
ตกอย่างเดียว
อยู่บ่ บ่อยู่ หึ ปลาบ่ บ่อยู่เด้ เยอะเบิดบ่ โอ้เหลือนิดเดียวนะครับ ไหนเอาถังเยียไหม ฮะ นี่ครับเซียนเซียนไหนครับ โป้งครับหลังแรกครับ
หลังเลย
<laughs> หลังสองนะครับเนาะ อืม หลังสองโป้งครับ ถึงหลังสามครับหลังสาม
อุ้ยทิดทิดทิดอยู่อยู่อยู่
ติดเนาะครับอยู่ครับผม
อยู่ครับอยู่ครับ
โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ เฮ้ยจับดีๆจับไม่ดี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หลุดขึ้นมาหลุดขึ้นมา โอ้โหตัวนี้แหละครับผม
โอ้โห
ตัวนี้ปะนี่
แม่นแม่น
เออก็เอาพะมุงพะมุง นี่นะครับเนาะโอ้สุดครับสุด สุดจริงครับ เซียนไนท์นะครับเนาะหลัง ที่สามนะครับ นี่เขาลึกเลย
โอ้โหบักเลิก
โอเค เอาปลามันออก
เลิกจริงไง
ลึกว่ะ เดี๋ยวเอาคาบเบ็ดไป เอาไว้คาบเบ็ดนะครับ เอา เอาใส่ถุงไว้น้ำเลย
ของถุงดูสิล่ะ
อือมันนะครับผมวันนี้ มาเบื้องหลังนี่ครับ
ยิงกับหลังเลย
โอ้โห เหยื่อบดครับ เหยื่อมาครับเอา ถือกล้องครับผม เอา ก็ต้องบอกนะไม่ต้องบอก บ้าสุดแต่ว่า เซียนนายไหม
ต้องเจอคนย่างหลานค่ะ
นะครับผม หลังนี้ดึงครับ อยู่บ่
มันคือดึงกันหลัง
บ่รู้ว่ะ ปลาไหลบ่ เหี้ยเบิดว่ะ ถือกล้องถือกล้อง แยงมาใส่เสียนเนี่ย สงสัยเป็นปลาไหลเหรอเนี่ย มันเอาเข้าไปในดิน หลัง เอาจม
หลังนี้ครับ จมหายไปไหนครับ
โอ้ย เอา ดึงเร็วแท้ เบ็ดขาดหลุดซ้ำ
มึงได้หมัดอ่ะ
มึงนั่นแหละ ว้ากูว่าแล้วครับผม
เยี่ยมเลย
เรียบร้อยครับผม หลุดนะครับ เดี๋ยวพี่ย้ายไปใส่เองน้อง
หายไปใส่แล้ว
เยอะยังเหลือครับผม
อือ มันบ่ได้ขายมันหลุดเลยอ่ะ ปลาไหลแผลเลย
นี่ครับผม ไปง่ายใส่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยถึงว่ะ โอ้ย
เอาหลังนี่ดึงนะครับเนาะ พี่ยูยูยู ยูครับปลาคอหน่อยครับผม
ใช่
ถือ <laughs> ถือถือ
เออปลาคอหน่อยปลาคอหน่อย
ปลาคอหน่อยนะครับผมหลุดบ่เนาะ อย่าหลุดเด้อ หมาครับผม
โอ้ยหมาย
<laughs> หมานะหมา <laughs> หมานะผม
หมาดีลีครับ
โอ้ยนี่ครับผม ครับ
เนี่ย
ซ้ำหำบักดึงออกเลยครับผมน้อยครับครับ โอ้โห นี่ครับผม ครับมาเหยียมาครับบอกแล้ว เอา นี่เสียนใหญ่เขามักได้ตัวน้อยๆตัว เบิ่งไว้เบิ่งไว้ มุมนี้ครับผม ว่าแล้วมันสิมีปลาว่ะ แต่มีอยู่เนาะ ครับ
<laughs>
สุดป่ะ
โคตรสุดอะ
อยู่นะ นี่ไทยเห็นเห็นเห็นยังมัน
เห็นอยู่ เฮ้ยฮอปกำลังกายบอ
หลังสุดท้ายแล้วครับผม ก็ได้อยู่ หลังสุดท้ายแล้วมันเตะ ได้อยู่สองตัวนะครับรอบแรก แต่เบื้องรอบที่สองนะครับเนาะ ครับเสียนในเบิ้งเบ็ดอีกรอบนะครับผมนี่ครับ ไปครับถ้าเบิ้งรอบที่สองนะครับต่อกันรอบสองนะครับ
ไปยัง
กล่องกล่องมัวไว้ มาครับรอบสองครับรอบสอง
ไปถือเยอะ จุ่มเลย
จมอีกแล้วบ่ รอบสองนะครับเนาะ จมบ่
ดึงไปใส่บุ
ดึงเข่าปลานะครับ
เฮ้ย
มีบ่มีบ่
เฮียรุดบัน
เหลือยังเหลือครับเหลือ เหยื่อครับเหยื่อยังเหลือครับ มาครับวันนี้ก็มากับพี่ก๊อตอีกแล้วครับรอบสอง
ว่าถือเยอะ ก็บ่ถือ น่ะเยอะอยู่ในตะกาย
ตะแกรงไหม เออถือมาเนี่ย
โอ้ ไงเว้ยไงไงหลาย
เออ ลูกพี่เนี่ยมึงเฝ้าเฝ้าครับ
เฮ้ย กูยอมมึงเอามื้อนี่
เออคือเฝ้าแล้วไอ้นี่ไหม เพื่อนแล้วทงน้ำลายเพื่อนแล้ว เพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเต้น
เตะแมงตกดาบซะบ่
โอ้ ขนาดเลย ไอ้แล้วได้ใจนะครับเนาะ
มึงมาบอกกูว่ามีรถหนาม
<laughs> ล่มนะครับเนาะ
มึงมาบอกกูว่ามีรถหนาม
ลุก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 
ลุกขึ้นลุกขึ้นครับผมลุกขึ้นครับ
กูนึกว่าแมงหลอดไปปุ๊บเออ
เออ ไอ้เล่ากับเมาแล้วครับเนาะเออก็เตะรถน้ำเนี่ย
เออกูบ่ได้เมาขนาดนั้นดอกกูบ่หัวมีรถหนาม
เออ โอ้โหดึง หอยครับผม
หอยดึงแต่
หอยดึงนะครับผม เอาใส่เหยื่อเลย
เอา หัวหน้า เอาตากล้อง โอ้เซียนเหรอวะโอ้ขาด
รอบตัดอีกแล้ว รอบตัดอีกแล้ว
หาทุ่มยังออกมาเลยอีกทีหนึ่ง เอาบ่เอามุงอีกเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้ฝ้าวครับครับเซียนไนท์ครับผม้เซียนไนท์
โอ ย
อยู่ไปหลัง
ดึงไปอีกแล้ว
ดึงไปอีกแล้วครับอย่าติดไม่ติด
บ่อยู่หรอก
มันคือไปของนั่นสัตว์
กูว่ากูเปิดแฟลชโทรศัพท์กูดีกว่าวะ
เหยื่อยังครับ ยังหน่อยๆครับใส่เลยครับ มา อันนี้เด้ เหลือปะ
เดี๋ยว
เหลือครับหลังนี้
อะไร
มาครับได้ปลาไหลนะครับเนาะ เบ็ดหลังนี้ ใหญ่ ใหญ่ดิ
หน่อยอะ ถือว่าหางหน่อยแต่ว่าตัวบ่ใหญ่
โมเมนต์น้อยๆเด้อครับหัวหน้า
เอ้ยอย่าหลุดด้วย ถือกล่องให้มันแน่น่ะ
อยู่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 
เอาไปอยู่
ก็อยู่นั่นแหละแต่มึงอะถือกล่องให้มันแน่
ใหญ่บ่
ใช่อะ
หูใหญ่อยู่
ไงอยู่
ก็ได้นะผม
เนี่ย
เอาเอายาวไงเอายาวไงหัวหน้า หัวหน้า เออปลาไหลครับผม มาว่า
ตานี่ปลาไหลบักหลายกันกูว่า
ลายละ นี่ครับผม หมานครับหมาน เออกัดหยอกครับหยอกหยอก
คุณเหมือนปลาแซลมอนน่ะ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนปองดิ
เฮ้ยเอาเอาเอาหมากออกเลยกูใส่อีกอยู่ เอาเอาเอาของนี่ก่อน นี่ครับผม โอ้โห หมายเด็ดครับหมายเด็ด
มายานปากกันวะ
ขยันอยู่เอาเอาออกเนี่ยเอาออกเนี่ย
แล้ว
ถือ
นี่ครับผม
ตายดิ
พอดีครับผม
เอาใส่ไหม
บ่ตายแล้ว ขูหมากเบ็ดอ่าเลย มาเอาถือนะ
ด้วย
แต่ปลาไหลห้อง
ไปอะไรครับเมื่อกี้ไปอะไรครับ
ปลาคอกมึง
เขามายามอีกบ้า
มาละ
มาเหรอ
หาทุ่ม หาทุ่มเที่ยงคืนมาดิ
เดี๋ยว
อืม
อันนี้ว่ากันเนาะ
จองว่า
นั่งเล่นนั่งเล่นเกมเฮียนมีเส
จองว่าเอิ้นข่อยเด้อ
กูต้องเอื้อนเนาะมึงก็นั่งนอนอยู่เปน่ะกับกูน่ะ
นอนไปยังไงเออแม่แน่
เดี๋ยวกูให้
เอามียากันยุงอยู่ตัว มึงก็นั่งอยู่กับกูน่ะ
โอ้
ไปครับผม
คุยคุยกับแฟนของผม
อันนี้ได้นะครับ
โอ้คุยกับแฟนไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากหาใส่ที่นอน
เกมมันโดยโบยโยจิโบเลยจีโต
โคตรทอ
เดี๋ยว
เหลือนะครับหลังนี้ ให้พี่ดีกว่า
เดี๋ยว
กูถามดูว่า
ไอ้บอย
เขาคบ
เดี๋ยว
เขาอั่น คบกับมึงไหมมึงไปบอกแฟน
ครบแล้ว
โอ้ยกูเลยมีเด็กหน่อยสมัยนี้
ก็ดูดูดูเพียได้อะคอยเล่นแอปมันแอปหาครูคอยได้เนาะโอ้คอย
เอามาใหญ่ไม่ใช่นี่นะครับเนาะ
มึงเรียนเอฟยัง
ตื่นเต้น ฮะ
เอาไปใส่นะ
ตัวใหญ่อะ
ไปครับ
โอ้ยหัวทอบักกันบักแข้งนี่แม่ง ไปที่คุยกับเปียก อีหนึ่งก็ให้
<laughs> เอ้ย
กูละเงิดไหล
ย่อย่อย่อ นี่ครับไอ้ก๊อตนะครับไอ้ก๊อตนี่ครับนี่ครับผม
เขาบ่ฮู้เลยแหละ
เอ้ยไอ้ก๊อตนะครับผมคนดังครับ คนดังเขาว่าเขารู้อยู่แล้วครับคนอื่นนะ เฮ้ย ไปลงน้ำอยู่ทางนี้
กูเสยเลยสัส
มามาเบิ่งเบ็ดเจ้าของแม่รู้ นี่นะครับผมเซียนนายครับผม เอา
เอา
บ่เบิ่งเลยตีเหยื่อไหม
เอาเหยื่อไหม
มันบ่กินดอกหลายใหญ่กัน
เอา บ่กินจังได๋เลย เบิ่งเหยื่อมัน
เยอะเหลือความ
หามง่ายหามง่ายง่ายซ้ำนั่นแหละมันสิง่ายไปยังไรเลย
ประเมินค่าแท้
เมื่อแล้วบ่
ขอบคุณมากที่บอก
พุ่นน่ะ
บอกแล้วมันสิเบิด
ขาแมงบุกป่าเขาบ่เฮา เอา
ว่าเว้าดีๆนะ
บ่หยอกเด้อครับ ล้านล้าน
<laughs>
ลูกเอาจริง
ลูกเจนณรงค์นะครับ เซียนเซียนด้วยกันครับเซียนด้วยกันเลยครับเจนณรงค์ครับผม
ไปลงเฟซพอกับเบิ่งอีกจ้า
<laughs> มาครับผม
มามากูซื้อให้ไหม
เนี่ยผมโอ
เอาเหี้ย้อีกโอ้ย
จริงขี่ก็เดือนแล้วครับผม <laughs> ทางหนึ่ง
กูว่าจับอยู่
<laughs> รีบครับฝ้าวแห้งกับไอ้นายโฮนี่ครับผม นี่ครับถารถโดครับผม
แม่งแค่ติดโคตรกากบอกเลย
เอ้ยหลังนี้ว่าไงอยู่นะครับอยู่ ขี้กระเดือนนะครับอยู่ ไปครับผม เป็นไหนนาย
อยู่
ยกขึ้นมึง
อยู่อยู่นั่นเด้
อ๋ออยู่นะครับผม
รออยู่ นี่ละว่าไหน
อยู่ครับผมขี้กระเดือนอยู่ครับ ไปเบิ้งอีกหลังครับผม
ปลาดุกแขนเลยข้างหลัง
อื้อหือ เอากล้องคือมัวใช่ปะเนี่ย
อยู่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 
อ่าอ่าผมสองมัวละ
กูมีไฟขึ้นกูมีไฟใหญ่สุดเลย
มาครับผม
ว่าเดอะบอย อาจจะย่างที่ได้กิน
ครับ กูบอกนายบ่น่าเอาปลั๊กไฟเข้าไปก่อนเลยไหนชาร์จไฟไว้ก่อน
ให้เขาออกมาได้
เนื้อชาร์จมึงบ่ไหวไง
บ่ตอดเลยทางนี้
ชาร์จไว้ด้วย
ทางนี้ยังบ่ตอดเฮ้ยอ๋อ
กูจะเปลี่ยนอันแล้ว เฮ้ย
อ๋อมันมันมันเห็นไปทางหุ่น
เนี่ย อ๋อ
เออ เสียนนายเนาะว่าเสียนนายเนาะ
ถ้ากูจะหลุดออกมาบน
อันนี้อยู่บ่ครับอยู่ หึ
จะหลุด
บ่ ลืมถอดกุญแจรถมา
นี่ไปเอาตรงไหมนี่ไปเอาอีกเพื่อน ทำมาหาเดี๋ยวโอเค
โอ้หลังนี่โกงครับหลังนี่โกง มันโกงแต่ไหนครับ เบ็ดมันโกงครับ เฮ้ยทางนี้บ่เอาว่ะ เป็นบ่นาย
มัน บอยบ่แม่นมันอันนี้ดิ ส่วนรวมแม่น้ำมันบ่ไหลมาทางนี้ดิ
หมอมันก็เป็นสระ
แต่มันเป็นตะคือเด้
สระเด มันอยู่ใกล้สระไหม
ตาเลย
นี่เดสระนี่
ไปไม่เยอะ
มีอยู่บ่
ใส่ไก่
เรื่องกระโดดอะไร
ถือบ่ครับถือบ่หลังสุดท้าย บ่ถือนะครับ
มันนี่มี ตาทางอันนั้น ตาเก่าที่นี่ปัด เห็นบ่ อันเลยจากตาเก่ามีปั่นไปมันมองหันแมงปลาไหลตกอย่างตะกี้กูจำได้เลยเคยมาใส่อยู่
ได้ปลาไหลตัวหนึ่งนะครับ รอบสอง
มันตายไปเนี่ย
ตายแล้ว
ต้องคั่วไป ใส่ตู้เย็นมันเน่าอันนี้นะ